พี่หม้อเป็นไหมไม่เป็นครับ
ตอแหล
ผมหม้อไม่เป็นเลยอ่ะอู้น้องฟิล์มเล่นอยู่อ่ะคนนี้น่ารัก
นะครับ
ผมเปลี่ยน ไอ ดี ไม่ทันว่ะถ้าอย่างนี้เขารู้จักเราแน่นอนระหว่างเขาหวัดดีกูว่ากูเปลี่ยน ไอ ดี ทันนะเดี๋ยวใจเย็นลูกใจเย็นรอพี่แป๊บนึงไอ้เร็วๆดิเอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่งเอ้ยไอ้ไม่ทันไม่ทันแน่เลย
ห้าเก้าหนึ่งห้าหนึ่ง
โอ้ยสัสไม่ทันช่องอะไรสักช่องเลยเชี่ยแม่งเอ้ยอยู่ในช่องนี้เล่นอยู่หรือเปล่านะเอ้ยชุบ เอ้ยแรงแพท ผมจะไปเล่นกับช่องเล็กๆเลยแล้วกันปะเดี๋ยวพี่จะแบกน้องเองนะไม่ต้องเดี๋ยวพี่แบกน้องเอง ห้าสองหนึ่งหนึ่งหนึ่ง เจ็ดแค่ไอสัตว์อย่าไปบอกนะ
อึบอึบอึบ
อึบเลยจ้าไป <laughs> ไอสัตว์ไม่ต้องหลับต้องนอนแล้วกูไอ้เหี้ยผู้สาวงามเนาะเพจนี่สามารถงามเนาะไอ้ว่าปะ
งามอยู่ครับงามอยู่
เขามีผู้บ่าวไปเจ้าดูปะ
ก็ข่อยเด้ผู้เบาก็ข่อยเด้ผู้เบาเขาแม่โอ้ยเจ้าก็บอกไปทั่วเนาะ
เอ้ย แมนอยู่บ่หน้าคอร์ดมันฟังเขาบ่รู้เรื่องเนี่ยเขาหล่อหน้าคอร์ดมันตายดีกว่าวะ
เป็นเทิงไป
หน้าโคตรเล่นเทิงเออเล่นเทิงเล่นเทิงอะเล่นเทิงเล่นเทิงอะเล่นเทิงไปเล่นเทิงหน่อย
เลนเซิงคืออะไรแปลหน่อย
เล่นเทิงไม่ใช่เล่นเซิงเซิงมันอีกเรื่อง สวัสดีครับ
อยู่นะคนที่อยู่ตั้งแต่เพจแบบเอ้ยใจเย็นเหลือตั้งแต่เหลือตั้งแต่เพจ
สวัสดีครับ
นันเพี้ยนเลยเดี๋ยวสมาธิหลุดเลยคนพูดมาสวัสดีครับ
ไอ้สัตว์เขาปิดหูเลยว่ะ จบแล้วกูเขาไม่สนใจกูว่ะเราสวัสดีครับเขาปิดหูเลยเฮียใจร้ายเฮียเลยใจร้ายสัตว์เลย เล่นเลยดีว่าเมดอะ นี่ไงไอสัตว์กูยังชอบเลยปาดสีไปดิคุย สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ในสถานการณ์ป่าสีแล้วนะครับก็ถ้าทั้งสามคนได้ยินผมนะครับน้องแก้มทอน่าจะไม่ได้ยินผมนะครับ
เจ้าสิแก้เกมจั่งใด
มาพร้อมหน้าพร้อมตากันจังซี่ ได้เวลาจีหอย
เอียงเกาะ
เจ้าสิแก้เกมจั่งใดครับผม
โอ้แก้เกมบ่ได้ก็แก้พาแล้วครับผมหน้าที่เนี่ย
<laughs> ยังชอบอะ
<laughs> ยังชอบคือกันล่ะครับผมคนบ้านไหนครับผมไอ้คนบ้านไหน
ผมคนนครครับ
นครหยังนครศรีธรรมราชหรือเปล่า
นครปฐม
นคฮะนครปฐมฮะ
เป็นคนนคร
นครหยังครับ
นครนายก
นครนายกโอ้โหแมนบ่ มันแมนบ่เอาดีๆนครหยังเจ้ากวนตีนไหมเจ้ากวนตีนคอยอยู่ตัวนี้
นครพนม เงียบ เงียบแม่งเพื่อนเงียบเป็นไรวะ
อีหยังว่างนึงข่อยได้ยินเสียงไผอ้ายได้ยินบ่เอ้าบักห่านี่คือเงียบแล้ววะบักใดบักใดเว้าว่างนึงนะบักใด
ได้ยินอยู่ได้ยินอยู่
เอออ้ายเจ้าคุยกับข่อยนะข่อยเหงาข่อยบ่เคยขอเล่นกับไผเลยเด้อนี่ เล่นเบิ่ง
จัดไปครับจัดไป
โอ้ข่อยตื่นเต้นหลายหลายแหมอ้ายเฮ็ดจั่งใดดีวะ
โอ้ตื่นเต้นจนหำแข็งว่ะ
เออเฮ้ยมันคือเป็นนักสั่นตื่นเต้นทำเก่ง <laughs> เหี้ยอะไรวะเนี่ยนครชัยเอ เออ ไอ้ไอ้คือโหลดซาแต่ไอ้เรื่องไดมอนด์บ่เจ้าคือสมาโหลดซาแต่เจ้าใส่เน็ตยังวะ เน็ตเจ้าคือแบบสะทุนแต่วะ
ใส่เน็ตปิงบ่
อะเน็ตยังก็
เฮ้ยเพิ่นใส่เน็ตปิงบ่
ได้เน็ตปิงโอ้สุดเลย ออกยังเนาะ
ตายเด้อตายเด้อสึกดึงเด้อ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยคอยถึกดึงคอยถึกดึงโอ้ยไอ้เอ้ยไอ้เอ้ยซอยคอยแน่ โอ้ตาย โอ้ยเจ้าคือเจ้าคือเจ้าคือหัวล้อแม่คอยชีตายนี่แม่ โอ้ เนี่ยกูคือมาภาษาลาวเสยเลย
อยู่อยู่ดีก็เป็นคนลาว <laughs>
ครับสาวเล่าก็ต้องบอกเล่าตัวไอ้
เอาอีอีหลีจิ
หรือมันเวทมันเวท
ฮะโอ้ยโอ้ยโอ้ยตายตายตายมาเนี่ยมาเนี่ย
ตายบ่กู
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวคอยไปซอยคอยไปซอยไม่ต้องไม่ต้องยันไม่ต้องยันนี่
ไว้
โอ้โห สุดยอดเลยไอ้ไอ้บ่เสียงไอ้บ่ เสียงไอ้หน้าขวดบ่
ไอ้ได
ไอ้หน้าขวดดิ เอ้าเจ้าเป็นไง เจ้าคำยังนะ
<laughs>
เจ้าเป็นบาทดิ
พี่คือไม่ดูบัฟบัฟแดงให้หนูเลยนี่
ร้องเพลงให้ฟัง มันดึงไปไหมครับ
มันดึงไปแม่เออมันเอาไปบ่รู้สิเฮ็ดจังไดเนาะน้องเอ้ย
มันเอาไปไหมครับ
เอาคือบปกป้องให้หนูแน่เอา
ถอยครับถอย
ไปเอาไปเนาะโอ้ยตายตาย
หน้าคอต่อไปครับหน้าคอต่อไป
ว่าเป็นเจ้าตี
บักขวาบักขวาเอาไป
มามาอีดามาเร็วอีดาคำแพงอีดาคำแพงแดงใจไว
เออแลนไปยูแลนไปยู
เออ เออเฮ้ยโอ้ยเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วคอยเอาโยเอาโยเอาโยโอ้ยโอ้ยคือไรแท้
<laughs>
โอ้ยถอยก่อนถอยก่อนเด้อถอยว่าได้อยู่ได้อยู่เด้ได้อยู่ได้ผมพอไหวคือกันเด้อ
มาซอยอยู่ครับมาซอยอยู่
มาแม่บักฮานี่แม่เฮ็ดผู้สาวกูตีเฮ็ดผู้สาวกูตีเออ
เขา เขาข่อยมาแล้วเขา เขาข่อยมาแล้วเขา
โอ้ ได้ได้ เฮ็ดผู้สาวข่อยแดงเดียว
เอาเรื่องเอาเรื่องว่ะ เอาล่ำล่ำจากก่อนนะล่ำจากก่อนนะ
เออบัดนี้สอยสอยพี่น้องฟังสอยนกแต่แต่บีมควมปลายปลาอันนั้นไม่แค่อันนั้นไม่แค่ไม่แค่
ไปใส่เฮา
ไปใช้กันเลี้ยวแต่อ้ายแล้วเนาะอ้ายพาไปก็ไปเบิดแล้ว
มาครับมามา
เอ้าคือบ่สนใจผู้สาวผู้สาวมันเล่นหยังกูก็บ่รู้เลยนี่
เขาเลียดบ่เลียดเกิดดิ
เอาได้อยู่เอาเจ้าคือว่าฝรั่งละบัดนี้แดงก็ว่าเดินแดงแล้วมันเลือดเลือดหยัง
เออแดงแดง
โอ้ยเอาเร็วเร็วแดงโอ้ยแดงแดงคักว่ะใจวายเลยโอ้โอ้ยข่อยกดยังล่ะ
เอาดิ
เอาแน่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 ข่อยเสียสละอยู่นี่แน่ เลนเลนใส่เลยบ่ตายนี่บ่ตายนี่อ้ายใส่แน่เออ
บ่ตายบ่ตาย
อยู่ข้างหลังนะบักฮานะบักอ้วนๆนะใส่มันเนาะโอ้ย โอ้ โอ้ยข่อยข่อยย่านมันดึงข่อยไหมโอ้บ่ไหวคือกันเด้อหิว
ได้อยู่ได้อยู่
หิวคือกันเด้ต่างวันนี่
สวย
โอ้ยอ้ายลาก่อน
ขอขอขอเด้งขอเด้ง
โอ้ยข่อยบ่ตายเฮ้ยข่อยบ่ตายเสยได้ยังไงวะ เฮ้ยคอยได้จังใดคอยรอดได้จังใดในไอ้ พ่อเจ้าติโอ้ย วังหนึ่งพญานาคแล่นผ่านข่อยไปแล้วเจ้าเห็นป่ะเออพญานาคสีทองเหรอเห็นป่ะเห็นป่ะ
เฮ้ย
คือบ่บ่บ่สนใจหนูเนี่ยอยู่คนเดียวนี่
อ่ะ
บ่สนใจกันเลย
เออเบิ่งลิงแหน่ลิงแหน่ลิงดากแดงนะเบิ่งแหน่
เออเบิงเบิงหนูแน่หนูเหงาเออ
ลิงดักลิงดัก
เฮ้ยผู้สาวเหงาเลยว่ะไอ้ผู้สาวเหงาเลย
มาเล่นเทิงครับบ่เหงาแท้
เฮ้ยผมเฮ้ยผมไปซอยแล้วมึงสรุปมึงเล่นตัวไหนเนี่ยมึงว่ากับกูเนี่ยกูยังไม่รู้เลยบักฮาเนี่ยไหม
ลัมเบอร์ลัมเบอร์
โอ้ลัมเบอร์โอเคโอเคโอเค
โอเค
โอเค เจ้าคือสมา โกอินเตอร์ใช่ปะ
yes yes
ไปไปบนบนบน เลดบอลเลดบอลเลดบอลเลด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 
ไปไป
โอ้ย อุ้ยมันเห็นคอยบ่น่ะ เสี่ยวจังไดล่ะ
มาแล้วเขามาแล้วข่อยมาซอยเจ้าแล้ว
มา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  โอ้ยพญานาคแลนต่ำเว้ยเพิ่นโอ้ยถอยก่อนเด้อ โอ้ลิงอีหล่าซอยแน่ซอยอ่านแน่ลิง
ผู้สาวคือบ่มาเล่นน้ำเฮาเหรอ
เออผู้สาวประมาณแน่เอ้ย
ผู้สาวบ่มาเล่นน้ำเหรอ
ไอ โอ้โอ้โอ้มาแล้วโอ้ยวิญญาโอ้โอ้ย ผู้สาวออกเนี่ยเหลือผู้สาว
ไว้ เอาไปเอาเอา
มาบ่ทัน
ช่วยบ่ทันครับ
มันมีอันตีมันมีอันตี
มันเปิดอันตีมันเปิดอันตียัดขามัน
เดี๋ยวใส่โลดใส่โลดใส่โลดข่อยมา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 เอาแน่เอาแน่เท้าเท้า เท้าคือว่าเอา
เขาเดี๋ยวเขา เรียนไปเรียน
โอ้ตายเลยพี่น้องเอ้ย ซอยซอยผู้สาวตีมังกรได้ไหม ซอยผู้สาวตีมังกรเนี่ยเออไอ้เอ้ยอยู่ใส่นอ
I am going I am going
มาอีหล่ะมาไอ้สิแทงให้มา
ข่อยมาแล้วข่อยมาแล้ว
มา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  ไอ้แทงให้ไอ้แทงให้คือเสียไอ้แทง อะ ไอ้แทงคือเสียไอ้แทง
แทง
โอ้ย
ไอ้ไอ้แทง
เอ้ยมันบินมาเอ้ยผีปอบบินมาอีล่าเข้าแม่
ซอยซอยซอย
มีไอ้ซอยอยู่หนีหนี ถอยมาถอยมาถอยมาหน่อย ไปฟาร์มก่อนไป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 
ไปเอาไป
ซอยงามงามงามอยู่งามงามผู้สาวงามเนาะเพจนี่สมางามเนาะไอ้ว่าปะ
งามอยู่ครับงามอยู่
เขามีผู้บ่าวไปเจ้าดูปะ
โอ้ยบนแตกวะบ่ได้ดอกต้องสังเวย
สองเว้ยยังวะโอ้ยเจ้าคือลาดข่อยแหม่
โอ้ข่อยขอโทษ
เจ้าเป็นแท่งไหมโอ้ยสรุป สรุปผู้สาวเขามีผู้บ่าวปะ โอ้โอ้คืองามแท้งามแท้เฮ้ยงาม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 ข่อยเอาอยู่แล้วเท่า
เอาแม่เขาเอาแม่เขา
<laughs> น้ำลายแตกเลยกู เอาเทิงเอาเทิงเอาเทิง
ปอมขึ้นเอาปอมขึ้น
เออ สรุปเขามีผู้บ่าวปะเจ้าว่า
ก็ข่อยเดี๋ยวผู้เบาก็ข่อยเดี๋ยวผู้เบาเขาแม่โอ้ยเจ้าก็บอกไปทัวเนาะ
เอ้ย แมนอยู่บ่หนาจังเจ้าน่ะโอ้ใส่เลยใส่เลย ใส่ใส่
เอาไปเถอะ
โอ้ยขอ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 เด้อ
หาไปเถอะหาเขา
โอ้ยหามึงเอ้ยมึงเอาก็กูตีบักฮานี่อืม
ซอยดูเถอะ ซอยดูเถอะ
รับรับแน่รับแน่ลิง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 โอ้ยโอ้ตาโอ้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 รับคนนะ
เอาพี่ ก็ได้เหรอ
รับคนนะรับคนนะ
ขามันสั้นไหม
หามันหามัน
อันตีมันอันตีเอาแม่อีลาเอ้ยเอ้ยอีลาอีลาใหญ่อีลาตาย
บ่ได้ล่างเด้อบ่ได้ล่าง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 
อีลามึงกะสิย่างไปเขาดูดอีกแค่ไหนไรอีลาเอ้ยถอยมา โอ้ยจะรอดอยู่แล้วกะสิตายเนาะ
เอาไปซอยบ่ได้เด้อนี่คนน่ะ
เออซอย
ไปก่อนไปก่อน
บ่ต้องซอยแมงแล้วบอยแมงตายเลือดหน่อยๆบ่ฮู้จักกลับบ้านแล้วกูว่าเนี่ยผู้สาวเนี่ยหิวแล้ว
ไปก่อนครับไปก่อนไปก่อน
เทิงเทิงมากับข่อยเด้อ
เพิ่นตื่นเต้นบ่ผู้บ่าวมาเล่นนำแหม
เออพูดว่า <laughs> เจ้าคือสิรอเนาะเขาคือสิตื่นเต้นเจ้าแหม่ข่อยว่า แม่นบ่ โอ้ยพญานาคแลนใส่ข่อยอีกแล้ววะ มันสิแลนใส่ข่อยอย่างเดียวเลย
อันแน่
อันแน
บ่ได้แข็งเด้อ
่ เอ้ยมาแม่เอาแม่
ล่างสิบวิอย่าเฝ้าบวกได้บ่
โอเคโอเคเซฟวี่ป่ะ
กำลังไปเด้อกำลังไปเอาเอาแดงก่อนเอาแดงก่อน
หาลิงก่อนหาลิงก่อน
เอาแดงโอเคโอเค
โอเคให้เขาเอาก่อนให้เขาเอาแล้วแล้วจังมาโอเค เอาแล้วไปอีหล่าเอาแล้วไปเอาแล้วไปเอาแล้วเด้อไอเอาแล้วเด้อบ่ไหวแล้วเด้อ
เอาบ่เอาบ่
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วนี่เนี่ยบักฮานี่มึงมาถือลุ่มมาลงแขกไปมาเรียบร้อย
รู้จัดเลยว่ะ
ไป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 ตีละไปตีร่างตีร่างเดี๋ยวผมไปกลางก้อนจัน โอ้คือเจ็บเถอะวะ โอ้ยคนไทยเขาฟังเขาบ่รู้เรื่องเว้ย โอ้ลืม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 อีน่ะ ไอ้ลืมไอ้ลืมโตไอ้ลืมโตโอ้ยกลางกลางแม้กลางแม้จานกลางจานจานโอ้พญานาคมาอีกแล้วโอ้ย
เดียวเถาเดียวเดียว
โอ้ยเชียวอีกแล้วเว้ย สิเลียนใส่
อี
ข่อยอย่างเดียวเลยว่ะ
ป้อมแม่
ข่อยบ่กล้าตีแล้วแม่มันแหลก บ่ไหวแล้วเด้อบ่ไหวแล้วเด้อผู้สาวบอกเขาไหม
อ๋อมันดูดยังไงน่ะ
มันดูดอย่างนั้นแหละมันจะดูดผู้สาวเขาอันแล้วจานอยู่นี่หลัง
เข้ามาดิครับ
เออมาแม่มึงจะดูดผู้สาวกูได้ไหมวะ
เอออยากได้ไหมเนาะ
โอ้ระวังเด้อผู้สาวห้องเออเขาดูดคักแน่แล้วแกกแม่โอ้ข่อยขาไปเจ็ดตัวเลยวะจาน
ยัดไปเจ้าโหดเนาะ
โอ้กับพ่อโตอยู่เจ้าข่อยบ่ได้เจ้านี่ก็ลำบากบอกเลย เฮ้ยจานจานขวา
ขอไปเล่นละครน้ำได้บ่
ฮะ
ข่อยขอไปเล่นหนังน้ำเจ้าได้บ่นี่
หนังเรื่องหยังล่ะ
หนังเอียงก่อน เอียงก่อนเจ้าหนี้เจ้าหนี้ทวงหนี้
เจ้านี่ทวงหนี้หยังล่ะหนังหยังเจ้าโอ้ยว่าไปทัวร์แล้วจาน
เจ้าหนี้ทวงหนี้ยังลูกหนี้เห็นไหม
โอ้ยหนังหยังเนาะบ่รู้คือกันจักหนังหยังเจ้า เบิ่งบทบาทเจ้ากันมานี่มานี่มานี่
ไปไปใส่เข้าไปใส่นี่
เอามังกรเอามังกรก่อนเอามังกรก่อน มันมีพญานาค
เอาจัดไปจัดไป ว่าเจ้าเนี่ย จัดดีจัดดีจัดมา
ลิง ลิงเขาบ่ฟาร์มหรือเปล่าข่อยคือขั้นแขวบัฟฟ้าแต่ว่า เฮ้ยข่อยขั้นแขวบัฟฟ้าวะผมว่าไหวแล้วดิ
เดี๋ยวกำลังแลนไปกำลังแลนไปอย่า
เอาเลยเอาเลยเขาบ่เห็นเขาบ่เห็น
มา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 อีดาไอตีทาซื้อ
อย่ารักอย่ารักของคอยอย่ารักของ
ไอ้ตีท้ายซื้อไอ้ตีท้ายซื้อมาลดมาลดมาลด ไอ้ขั้นแขวไหมกีฬาปตีเทื่อ
เอาวะนี่เอาวะนี่
อ่ะเดี๋ยวข่อยอยู่ใส่ละข่อยลืมปล่อยมังกร
เดี๋ยวถ่าก่อนถ่าก่อนกำลังกำลังไป
ถามผู้สาวก่อน เดี๋ยวข่อยจะเก่งตัวโพด โอ้ยมากแล้วถือว่ามึนแล้วมึนแล้ว
อยากได้บอกนะ บ่ตายบ่ตายบ่ตาย
เป็นยังวะเข้ากลางเลยจานยกยกยกจาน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 ยกผู้สาวถึงนะปากหามึงเอา
มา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 
เอาเลยเอาเลยจานยกจานจาน
มามา
จาน คอยเขาแล้วเด้อรับคอยแน่ เบิดเนี่ยเบิดตีเลยเบิดตีแล้วเบิดตีแล้วเบิดตีแล้วเรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อยเรียบร้อย
โอ้ยผู้สาวห้องผู้สาวห้อง
เดี๋ยวสามทางสามทางสามทาง
ผู้สาวห้องผู้สาวห้อง
ตามทางก่อนผู้สาวห้อง ตอนตรงคำอยากให้จบแล้ววะออนแอร์ เอ้ยจานอย่าลาดโอ้ยบาหน้าคอดกูกูตกใจเบิดไม่ลากกูหามเงย
เอาบ่เอาบ่
อ่าได้เบิดละจาน กลับบ้านเออกลับบ้านก็นี่กูขอดูดูเนี่ยผู้สาวเขาเรียกร้องว่ะกลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านมามานี่มานี่
เออน่ะเออน่ะป้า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 
มานี่มานี่ มานี่มานี่มานี่ถอยถอยพวกเขาถอยถอยถอยโอ้ยหน้าขวดมันคือรอแต่ว่าเจ็ดหนึ่งหกศูนย์แต่ละคนแบบโอ้ผู้พิทักษ์แบบผู้พิทักษ์สุดยอดเลยว่ะ
เอาผู้สาวคือบ่มาน้ำเฮาอ่ะ
โอ้สุดจัดเลย สุดจัดเลยมานี่มานี่มานี่ผมพาไปเฮ็ดแนวหนึ่งมามา ไม่พาไปเฮ็ดอันหนึงกันเนาะพาไปเฮ็ดอันหนึงกันเนาะ
จัดไปจัดไป ฮะอันนอ
มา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  เอ้ยกูคือขั้นเขียวบาฟ้าแท้ผู้สาวไปเอากันแน่ไปไปดูว่าต้องฟ้าวเดี๋ยวอีลาไปไปไปเอามาแทนไป โอ้ย เอ้ยเดี๋ยวไอ้ขั้นเขียวเลย เอามังกรเล่นๆมาตีมังกรเล่นๆมาหมูเฮาบ่มีหยังวะ
แดงมันเกิดแดงมันเกิด
แดงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจานจานโอ้โหล่อแม่แผนล่อแม่ อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้มานี่มานี่
เดี๋ยวบอกมัน
ล่อล่อล่อ
มา
มาบับแดงเออ
เอา
เอา
โอ้ยมันพิมพ์อย่างเนาะ แป๊บหนึ่งก็หน้าควดไปไปทีละคนไปไปทีละคนไปไปรอมาคนหนึ่งเออ รอมารอมา
แผนล่อ
ย่างไปอีกย่างไปอีกย่างไปอีกยายว่าเป็นสั้นแกล้งรุดแกล้งรุดหันหลังให้หันหลังนั่นละหันหลังหันหลัง หันหลังทำเป็นยิงบ่โดน เออ นั่นละถอยมาลากมาลากมาอีหยังของมันวะมันบินไปเบิดเลยถอยมาถอยมา เขาก็บ่กล้าตัว จานจานอย่าไปเสือกแม่จานจานเอาแค่รีเป็นตัวเดียว
เอาขอขอโทษสนะ
เออเจ้าไปไผสิยางออกมาตัวใหญ่บักคักหามเงย ตัวเจ้าใหญ่โพด
อ่าห้อยห้อยห้อย
นี่นี่คอยปลาฮอดเด้อนี่ถ้ามันเอาเขาเบิ่งเด้อคอยปลานี่โอ้ยบ่ทะลุหินว่ะหามงเอ้ย ทาทาเลย แปลวมั้งแปลวคล่องดีกว่าเปล่า
มันคือพอออกมา
เออมันบอกเลยว่ะมันย่านว่ะ
ปะปะปะ
มันย่านมันย่านแล้ว เอ้าบอกสื่อสารไผล่ะแก๊ก
<laughs>
อ่ะย่านแปลว่าอะไรย่านแปลว่าอะไรแปลว่าสถานที่สถานที่แถวแถวนั้นล่ะบักฮามึง
ย่านแปลว่า พื้นที่ครับ
<laughs> เออบักฮานี่แหม่ซัวตายซากแล้ววะ ไม่ใช่มั้งเอ้ยคนไทยวะ ไปแมงซะเนาะเขาไปรอหน้าหน้าคอร์ดมันฟังเขาบ่รู้เรื่องเนี่ยเขารอหน้าคอร์ดมันตายดีกว่าวะมา คอยว่ามันฟังคอยบ่รู้เรื่อง
หรือคือคือคือ
เออฟังบ่รู้เรื่องหรอกฮาเนี่ย รอมันรอมัน นาคอสมานี่มานาคอสนาคอสมานี่มาไปดูข้างบนสิข้างบนมีอะไรนะไป
มาพีมาพีมาพี
โอ้ยต้องเสียงนี้เลย คุ้นเคย คุ้นเคย
มาพีมาพี
เอ้ยไปไปดูข้างบนเลยไปดูข้างบน เฮ้ยมานี่จานจานจานร้อนไปเพิ่งร้อนไปเทิงมานี่มานี่
นาคอสมาพี
ร้อนไปเทิงมานี่
รอมันออกมา
นาคอสนาคอสเล่นเทิงไป
นาโคตรเล่นเทิงเออเล่นเทิงเล่นเทิงอะเล่นเทิงเล่นเทิงอะเล่นเทิงไปเล่นเทิงหน่อย
อีหยังวะ
ไปเล่นเทิงอะเล่นเทิงอะเทิงเทิงอะ เล่นเทิง
เลนเซิงคืออะไรแปลหน่อย
เล่นเทิงไม่ใช่เล่นเซิงเซิงมันอีกเรื่องเทิงเทิงเทิงคือข้างบนถ้าเซิงน่ะมันอีกแบบนึง
ไม่ใช่เชิง
เออ
เทิงเทิง
เซิง
เลนเทิงเลนบน
เออเล่นเทิงเออเล่นเทิง
เลนเลนเทิงเลนเทิง อย่าแก้คนฟังไม่รู้เรื่องอ๋อนาคอสเอ้าที่พูดอยู่ไม่ใช่นาคอสเหรอ
โอ้ปล่อยตายปล่อยซิ้วตายปล่อยซิ้วตาย
เฮ้ยให้ผู้สาวไปไปเอาไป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 เอาไป
ไอไอ
ไปเข้าสีจบเด็ดไปปะ
สวัสดีพี่โชคนะคะสวัสดีครับ
นาคอเล่นเทิงไปก่อนนาคอเล่นเทิงไปก่อน
เออเดี๋ยวขอเล่นเทิงเล่นเทิงไปก่อน ไปไปไป
อะไรอะไร
เอาเลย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 พร้อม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 จาน
เลือก นาคอส
เอาใส่
เอาใส่ก็ได้ดูผู้สาวมีผู้เดียวนี่มีสี่คนเอาไว้ปะล่ะ
โอ้พระเจ้าไหวบ่
โอ้กระถามข้าเจ้าเบิ้งกระถามข้าเจ้าเบิ้ง
เออ อ้าวเข้าแม่
เข้าแม่ใครเข้าก้อนเลยเข้าก้อนกระต่ายก้อนเลย โอ้คอยเข้าเลยโอ้ขอบ่ไหวแล้ววะจาน
โอ้ มามามา
โอ้ยเงินบ่พอเงินบ่พอเงินบ่พอ
ตายเบิร์ดตายเบิร์ด
โอ้ยจบจอย
โอ้แตกแล้ว
อยู่อ่ะ
วิฮิ
ฮะ ยังก็
เมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแจคานข้าแจคานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวมันฆ่าควายเมาคีล่าสัตว์เมาคีล่าสัตว์ ข้าแจคานข้าแจคานถลกหนังมันออกมาหมดถลกหนังมันออกมาหมด มันฆ่าวัวม มันฆ่าควาย